สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผม เดชากร ในรายการวิเคราะห์ ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 8 เมษายน 2563 ครับ ราคาทองสมาคมเช้าวันนี้ประกาศบวกขึ้นมาครับคุณผู้ชมบวกขึ้นมา 100 บาท นะครับจากเมื่อวานนะครับ ทองคำแท่งขายออกบาทละ 25,400 บาทนะครับรับซื้อคืน 25,200 บาท ส่วนต่างหรือสเปรดหรือแกร็บที่นัก ลงทุนนะครับคนที่ซื้อขายทองคำแท่งเนี่ยเรียกกันเนี่ยก็ยังคง 200 บาทเท่าเดิมครับ รูปพรรณนะครับหลุด 26,000 นะครับมาอยู่ที่ 25,900 บาท นะครับขายออกรับซื้อคืน 24,741 บาท นะครับขออัปเดตราคาทองคำแท่ง 1 กรัมนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็น 1 กรัมตอนนี้ นะครับส่วนลด 20 บาทแล้วเนี่ย 1,850 ครับแต่ระหว่างวันนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยประกาศไป 12 ครั้งนะครับราคาสมาคมเนี่ยมีขึ้นมีลงเนี่ย ตัวนี้มันจะวิ่งตามล้อไปตามราคาสมาคมนะครับนั่นหมายความว่าระหว่างวันถ้าราคาลงตัวนี้จะลงด้วย นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จำเป็นต้องใช้ทองที่เป็นของขวัญ นะครับก็อาจจะพิจารณาถ้าราคาสมาคมปรับตัวลงมา ครึ่งสลึงโปรโมชั่นตอนนี้เหลือ 3,412 บาทนะครับตัวหน้าทองจะเป็นตัว 6 นะครับก็สื่อโชคลาภความสุข นะครับอันนี้ก็เอาโปรโมชั่นมาบอกกับคุณผู้ชมแล้วกัน ครับมาว่ากันที่เรื่องของเราฮะ แน่นอนครับยังอยู่ที่กราฟวันนี้ผมขึ้นให้ก่อนเลยนะครับสีแดง Physical Gold ราคาทองคำโลกราคาทองแท่งนะครับ Physical เรียก Physical ทองจริงๆเนี่ยนะ สีเขียวๆเนี่ยเป็น Futures นะครับหรือที่บ้านเราเนี่ยจะบอกว่าเป็นทองกระดาษ ไม่ใช่ทองจริงนะครับแต่บ้านเขาเนี่ยมีการส่งมอบนั่นแหละนะครับมีการส่งมอบทองจริงๆเหมือนกันแต่บ้านเราเนี่ย มันมีแต่ถ้าเอากันจริงๆเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลือกที่จะปิดสถานะทำกำไรกัน ก็อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับตัว supply นะครับหรือว่าแหล่งผลิตและกันของทองตั้งแต่เหมืองที่สกัดเป็นแร่ออกมา โรงหล่อโรงหลอมนะครับหรือโรง refinery ที่เอาทองเก่ามาหลอมเป็นทองใหม่ มาตรฐานสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย Swiss Standard ที่เขาชอบพูดกันเนี่ย 99.99 หรือ 4K ปิดหมด ได้รับผลกระทบหมด ในขณะที่ demand มันยัง ต้องการอย่างต่อเนื่องมันก็เลยพุ่งเข้าไป นะครับณปัจจุบันไม่มีราคานี้อีก 3 เดือนข้างหน้าเหมือน futures เนี่ยไม่รู้จะหาจากไหนเนี่ยมันก็เลยพุ่งไปแรงๆแต่แน่นอนฮะราคาที่ขึ้นแรงนะครับ จะเจอพวก arbitrager นะครับ arbitrager เข้าทันที ราคาก็ลงมาเนี่ยผมก็นั่งลุ้นอยู่เมื่อเช้าอ่ะโอเคจะได้มาแบบว่าบรรจบได้มีเสถียรภาพเหมือนเดิมสมาคมจะได้กลับมาแก็บ100เท่าเดิมอย่างเงี้ย วันนี้เปิดตลาดมาเนี่ยปรากฏว่าไปอีกเรื่องคนละโลกเลยครับแป๊บเดียวปุ๊บเจออีกเนี่ยแบบเนี้ยครับคือเจอขายเข้ามา แล้วไงนะครับในเมื่อมีความต้องคือเหมือนกับว่าใครสักคนเทรดเดอร์ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย arbitrage เข้าแล้วปั๊บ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 เนี่ยเทรดเดอร์ที่เขาคุยกันโบรกเกอร์ นะครับมันก็มีคำเหมือนว่ายังไงอะแล้วยังไงในเมื่อนะครับในเมื่อ demand ยังต้องการอยู่ราคามันก็แบบว่าพุ่งขึ้นเนี่ย ยังมีคนซื้ออยู่ฮะ เพราะนั้นอาจจะเป็นแบบว่าปิด short ที่เขา short มาโดยตลอดให้พูดศัพท์ยากๆนิดนึงนะครับฟังแบบไม่เข้าใจก็ ข้ามๆไปก่อนนะครับปิด short เนี่ย open long ต่อด้วยซ้ำไปบางที สิ่งที่เราสังเกตได้เนี่ยถ้าดูจากชุดนี้นะครับจากอาทิตย์นี้นะครับราคาทอง physical จริงๆคือทำ new high จากก่อนหน้านี้เห็นไหมครับ ในช่วงปลายเดือนมีนานี่ทำ new high นะครับทำ new high นะครับตอนนี้ทองเนี่ย 7-8 ปีมาแล้วเนี่ย2012 2011เนี่ยมันไปลุ้นตรงนั้นแล้วครับทองคำแท่ง ทองคำรูปพรรณเนี่ยนะครับ แต่ในขณะที่ futures นะครับยังไม่ทำ new high จากของเดิมเห็นไหมฮะมันต่างกันตรงนี้นะมันต่างกันตรงนี้คน future ยังติดดอยอยู่นะ ถูกไหมครับในขณะที่แท่งหรือรูปพรรณเองเนี่ยถ้าพิจารณาดีๆหลุด เพียงแต่เสียเปรียบอะไรเพราะถ่างเยอะ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับจะถ่างเยอะถ่างน้อยมันก็ต้องอยู่ที่สมาคมประกาศนายกสมาคมนะเรามีช่องทางติดต่อให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถไปติดต่อสอบถามได้นะครับเพราะเป็นประกาศจากสมาคมอยู่แล้ว เอาเป็นว่าวันนี้ถ่างเหมือนเดิมถ่างเยอะด้วยกลับมาแบบว่าจะเท่าเดิมอีกเหมือนเดิม นะครับเราทดไว้ในใจก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆไล่กันไปว่ามันเป็นยังไงต่อนะครับ เบื้องต้นนะครับ พาดหัวข่าวก็ยังคงเป็นเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ก็ยังเจอผู้ติดเชื้อ นะครับในขณะที่นายกสิงคโปร์พูดเนี่ยขึ้นข่าวหน้าหนึ่งของ CNBC เลยว่าต้องใช้เวลาที่ยาวนานมากในการต่อสู้ กับไวรัส นะครับ ตลาดหุ้นดาวโจนส์เองอย่างที่ผมอัปเดตเมื่อเช้านะครับผ่านทางพอดแคสต์หรือ YouTube จะเป็นพอดแคสต์นะครับ มาเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วดาวโจนส์เมื่อคืนแตะ 23,000 ขึ้นมายืนเหนือนั้นลงมา 1,000 จุดเจอแรงเทขายนะฮะ แล้วคืนนี้ถามว่าทำไมก็ จะมีการประชุม OPEC พรุ่งนี้แล้วกันใช้คำว่า OPEC นะครับอาจจะไม่ใช่แบบว่า ประชุม OPEC จริงๆแต่มันเหมือนกับว่ารัสเซียกับซาอุตอนนี้มันแทบจะเป็น OPEC ไปแล้ว <laughs> นะครับ จะลดกำลังการผลิตไหมเนี่ยแล้วเลื่อนมาเพื่อจะตลาดต้องคือเขาเลื่อนมาเขาต้องการจะฟังสต็อกน้ำมันของสหรัฐนะ ครับคลังน้ำมันยุทธศาสตร์เนี่ยจะเป็นไงคือถ้าไม่มีพื้นที่ว่างเหลือเนี่ย ก็ให้สหรัฐซื้อเข้าไปสิทำไมต้องลดกำลังการผลิตเห็นไหมฮะเหมือนจะบี้ให้สหรัฐเนี่ยใช้เงินที่พิมพ์ออกมาก็ซื้อน้ำมันเข้าไปสิทำไมต้องลดอย่างเงี้ยเห็นไหมเกมมันก็เล่นกันอย่างเงี้ยเกมการเมืองระดับสูงๆเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูการเมืองต่างประเทศการเมือง นอกเนี่ยสนุกกว่าครับนะครับ มาฟังการเมืองไทยเนี่ยมันจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวนี่ย้ำเตือนทุกครั้งนะครับ เนี่ยครับผมพยายามที่จะย้ำเตือนเพราะถามว่าถ้าเราเอาอารมณ์ไปเกี่ยวในการตัดสินใจในการลงทุนเนี่ย มันจะวุ่นวายแล้วมันจะผิดพลาดเยอะนี่พยายามเตือนนักลงทุนในเมืองไทยนะครับในข้อนี้เอาอารมณ์ออกไปซะ นะครับไปดูการเมืองโลกดีกว่าก็เล่นกันซับซ้อนมากกว่านี้ ถ้าคุณเข้าใจการเมืองโลกคุณจะเข้าใจว่าการเมืองไทยเนี่ยมันเล็กๆเล็กน้อยมากจะรู้ทันทีว่าต้องการทำอะไร hidden agenda คืออะไร ถูกไหมครับ มาว่ากันต่อเนี่ยดัชนีขึ้นไปเนี่ยยืน 23,000 จุดเจอแรงเทขายดื้อๆเลยปิดอย่างนิดเดียวเห็นไหมฮะ นะครับยังไงก็พังไม่ได้นะตลาดหุ้นเนี่ยเป็นฐานเสียงของ Republican ฐานเสียงของทรัมป์เอง นะครับก็คงต้องประคองกันต่อไป แต่เราก็เห็นชัดแล้วว่าขึ้นมาระยะสั้นๆเนี่ยเจอแรงเทขายตลอดขึ้นมาก็คือขายคือเก็งกำไรกัน มันก็ต้องมีคนที่แบบคิดกลับฝั่งว่าเฮ้ยตลาดหุ้นลงแล้วเดี๋ยวเข้าไปเฉลี่ยนะหรือตลาดหุ้นลงมาเยอะแล้วจะไม่ต่ำกว่านี้มันก็ต้องมี2ด้านเสมอ แต่อยู่ที่ว่าใครถูกใครผิดแค่นั้นเอง นะครับไปต่อนะครับ1ตลาดหุ้นทรงตัวหลังจากที่ขึ้นมาก็ไม่ได้ขึ้นต่อเนื่องพื้นฐานจริงๆเนี่ยอยู่ที่นะครับคลังไอตัวสต็อกน้ำมันคืนนี้และการประชุมวันพรุ่งนี้ที่จะว่าควบคุมราคาน้ำมันนิดนึง นะครับว่าไม่ใช่นิดนึงขออภัย อยู่ที่ว่าจะควบคุม กำลังการผลิตของน้ำมันยังไงถูกไหมจะลดไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปว่ากันพรุ่งนี้ดาวโจนส์อาจจะไซด์เวย์ออกข้างวันนี้ ทางฝั่งค่าเงินเป็นยังไง US ดอลลาร์อ่อนค่าครับยูโรแข็งค่าเห็นไหมตัวนี้เป็นคู่กันเลย นะครับแล้วก็สู้กันโดยตลอดเนี่ยไม่ต้องกลัวในคู่นี้ นะครับพอ US ดอลลาร์อ่อนค่านะครับสิ่งที่ตอนนี้ผิดปกติคือบาทอ่อนด้วย นะครับบาทอ่อนด้วย แล้วจริงๆบาทมันมีประเด็น อย่างที่เรียนไปเมื่อเช้าในพอดแคสต์มันมีพรบฉุกเฉินจากรัฐบาลประกาศออกมา มาตรการประมาณ 1.9 ล้านล้านนะผมพูดผิดจำนวนตัวเลขผิดต้องขออภัยนิดนึงนะครับได้ข่าวมา มันทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยขึ้นต่อขึ้นแรงด้วยเมื่อวาน นะครับแต่บาทเนี่ยต้องดูว่าไปกู้ยังไงเนี่ยเรื่องนี้จะพูดกันนิดนึงก็ถ้าคุณคิดดีๆนะครับ บาทเนี่ยไปกู้มาในเงินสกุลนี้ เงินสกุลไหนก็รู้กันอยู่ว่าเป็น US ดอลลาร์เห็นไหมครับ อาจจะมีตัวอื่นๆด้วยแหละแต่จริงๆตะกร้าเงินที่ hedge ไว้กับบาทก็มียูโรด้วยแต่น้ำหนักมากสุดอยู่ที่ US ดอลลาร์ ถ้าคุณเข้าใจประเด็นนี้ นะครับเข้าใจประเด็นที่ว่าตอนนี้ทุกคน ทั่วโลกต้องกู้เงิน เขาจะตั้งไว้ก่อนนะ ไปกู้เงินจาก IMF เองที่ไหนก็ไม่รู้แต่ต้องเป็นกู้เงินเป็นอะไรเป็นเงินสดเป็น physical ที่เขาชอบเรียกกันเป็นเงิน fiat เงิน fiat คุณจะเข้าใจทันทีว่า นะครับทำไมรัฐบาลต่างๆโดยเฉพาะยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกายุโรปเนี่ยเขา นะครับเขาเนี่ย ไม่สนับสนุนบิตคอยน์หรือเงินสกุลดิจิทัล คือถ้าเปิดนะครับ เงินสกุลดิจิตอลพูดอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันไปกระทบบิตคอยน์ไม่อยาก <laughs> จะปวดหัวอีกนะครับเดี๋ยว นะครับ ถ้าเป็นเงินสกุลดิจิตอลสมมุตินะครับสมมุตินะไปกู้สกุลดิจิตอลได้ แสดงว่า US ดอลลาร์ด้อยค่าทันที นี่ก็เยอะประเทศก็ไม่ค่อยดีอันนี้พูดกันเราก็รู้กันอยู่ ยูโรดีไหมก็ไม่ค่อยดี เห็นไหมครับ เยนดีไหมก็ไม่ค่อยดีพวกนี้เศรษฐกิจถดถอยทั้งนั้น เห็นยัง จะไปกู้จีนมันดอกแพงอีกเห็นนะ ให้ดอกถูกก็ได้แต่เขาขอสัญญาเช่าที่99ปีเหมือนในลาวอย่างเงี้ยนะครับ ลงทุนให้ทุกอย่าง แต่มีสัญญาเช่าที่ดินเกือบ100 ปีราคาถูก ทำไมไม่ไปจีนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมเนื้อในเนี่ยมันยังไม่รู้ไปกู้ที่ไหนเลยปล่อยให้แบบว่าตอนนี้ ฝั่งกองเชียร์ทางการเมืองเขาแบบว่า ตบตีกันไปก่อนนะครับเขาถกเถียงกันไปก่อนนะครับเราอยู่วงนอกนะครับอย่าไปคลุกฝุ่นกับเขา อยู่ดีๆเราอยู่เดี๋ยวดูสถานการณ์ไปก่อนนั่งนิ่งๆไปซะ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้สำคัญแต่อย่างน้อยที่สุดมันกระตุ้นเศรษฐกิจนะ เพราะวันนี้เนี่ยเขามีการกระจายนะครับเขาฉายภาพแล้วคนที่ได้รับผลกระทบเห็นไหมพ่อค้าแม่ขายแผงลอยนะครับพนักงานที่อยู่ในธุรกิจนะครับนวดแผนไทยหรือธุรกิจบริการอย่างเงี้ย ร้านอาหารแผงลอยเนี่ยเต็มไปหมดเลยได้รับผลกระทบกันหมดนะครับ แล้วพอสั่งให้อยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็เศรษฐกิจมันดาวไปหมดก็เป็นเหตุผลที่ต้องกู้มาเพื่อกระตุ้นนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปต่อ เอาเป็นว่าเนี่ยเช้าวันนี้บาทเปิดอ่อนเนี่ยนะ32 บาท 70 ตังค์เนี่ยเป็น32 บาท 85 ตังค์เฉยเลย15 สตางค์ครับ นะครับมาแล้ว บาทอ่อนถ้าทองขึ้นมันจะแพงมาก เคยไป33 บาท 20 ตังค์เห็นไหมครับ จริงๆเนี่ย เขาอยากให้อยู่แถว32 บวกลบประมาณ50 ตังค์เนี่ย31 บาท 50 ตังค์32 บาท 50 ตังค์เนี่ยจะสมดุลซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นค่านั้นอยู่ นะครับแต่ตอนนี้มันแบบว่าแนวโน้มจะอ่อนค่าเราดูไว้ก่อนนะครับตัวที่2ที่เห็นบาทอ่อนค่าแล้ว ตัวถัดไปนะครับ <coughs> ที่เราข้ามไปเมื่อสักครู่เนี่ย นะครับและมีผลกระทบต่อทุกคนแน่นอนคือ rice คือข้าวเนี่ย price มันขึ้นมา เนื้อในข่าวเป็นอย่างนี้ และที่น่าสนใจคือ there are expectations of higher demand of Thai rice ตรงตัวครับ ตอนนี้มีความต้องการ นะครับ ต้องการนะครับข้าวไทยเป็นจำนวนมาก หลังจากที่นะครับ อินเดียและเวียดนามเนี่ย เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ก่อนหน้านี้โดน disrupt แล้วครับตอนนี้ กดปุ่มหยุดตรงนี้นะครับ คิดตั้งแต่ไล่ อย่าเพิ่งไปเรื่องลงทุนนะฮะ กลับมาคิดถึงพื้นฐานครอบครัวเราก่อนครับ หมายถึงว่าคิดถึงหน่วยครอบครัวที่สุดของประเทศก่อนนะ คุณผู้ชมกับผมเองเนี่ย เจอตั้งแต่หน้ากากอนามัยมา PM 2.5 แพงถูกไหมครับ มาเจลแพง แอลกอฮอล์แพง ไข่แพง เดี๋ยวจะเจอข้าวแพงอีกครับ เตรียมดีๆครับ อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องเทรดครับ ไปคิดถึงเรื่องปากท้องก่อนครับตอนนี้ และต้องไม่ลืมนะครับ ปีนี้แล้งหนักนะครับ โอเคนะครับ คนตอนนี้กลับไปบ้านกัน นะครับ เดี๋ยวทำนาได้ อย่าลืมว่าแล้งเอาน้ำจากไหนครับ นะครับ เพราะฉะนั้นหน่วยหนึ่งที่จะต้องเจอสิ่งหนึ่งที่ต้องเจอระวังข้าวแพงครับ ข้าวนี่แหละครับ เตรียมตัวถ้ากักตุนอะไรได้ตอนนี้กับราคาที่ยังเฉยๆอยู่เนี่ยยังไม่มาเนี่ย เดี๋ยวพอสื่อไทยไปเห็นเขาจะแปล พอเขาจะแปลเนี่ยนะครับ คนที่เป็นโรง อย่าพูดโรงสีเลย เดี๋ยวโดนอีก คนที่เก็บสต็อกข้าวไว้เยอะๆเนี่ย เห็นไหมครับ ก็จะรู้ว่าเป็นอย่างไรกลไกการตลาดเนี่ย demand กับ supply เนี่ย คุณผู้ชมสามารถเอาเรื่องนี้มาประยุกต์ได้ กักตุนข้าวได้แล้วครับ ซื้อไว้ในครอบครัวนะ ไม่เอาไว้ขายนะครับ ใครกลับบ้านไปนะครับ ปลูกข้าวได้ก็ยินดีด้วย เห็นไหมครับ ชัดๆเลยตอนนี้นะ เตรียมตัวครับ มาแล้วครับ นะครับ แต่ที่ก่อนหน้านี้ ที่มันแบบว่ายังไม่แพงเนี่ย เพราะอินเดียกับเวียดนามไม่ได้ผลกระทบเนี่ย อินเดียกว่าจะติดเชื้อเนี่ย ตอนนี้โดนกันหมดครับ และ2ประเทศนี้นำหน้าไทยไปแล้ว ยอมรับความจริงกันนิดหนึ่ง แต่ถึงแม้กระนั้นก็มีมาถึงเราแล้วครับตอนนี้ นั้นเตรียมตัว และนี่ฮะ rough rice rough rice คือข้าวเปลือก นะครับ ก็เทรดกันที่ Chicago Board Trade นะครับ สูงสุดเนี่ยทำ high ไปแล้วในปกติมันจะมีรอบของข้าวเห็นไหมฮะ ข้าวพวก commodity เนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีเทรนด์เนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่า seasoning นะครับ seasoning พวกนี้ถ้าใครอยู่ในตลาดเนี่ย ส่วนใหญ่แต่จริงๆส่วนใหญ่จะเป็นโรงสีครับ ที่โรงสีใหญ่ๆเนี่ย เขาจะมีกระบวนการ hedging นะครับ hedger ส่งออกเนี่ย พวกนี้รู้หมด เขาทำเป็น เหมือนคล้ายๆโรงงานน้ำตาลเนี่ย ก็จะมี sugar future น้ำตาลกระดาษ น้ำตาล future เนี่ย บ้านเรามันแค่กระดาษเนี่ย สมมติ gold future ก็เรียกทองกระดาษเนี่ย แต่บ้านเขามันมีการส่งมอบจริงๆ อย่าง rough rice ก็เหมือนกัน มีการส่งมอบจริงๆ แล้วพวกนี้ใช้กระบวนการในการประกันราคาหมด ในรอบ 7-8 ปีที่ผ่านมาก็ยังอยู่เป็นขึ้นลงขึ้นลงเป็นรอบเป็นรอบปรากฏว่ามาทำ new high ช่วงไหนเห็นไหมครับพอมีข่าว อู่ฮั่นนะ อู่ฮั่นแล้วมันก็ลงมาก็จริงๆมันก็คือถ้าพูดทางเทคนิคอ่ะมันก็อาจจะปรับตัวลงมา new high นิดนึงไม่เป็นไรเพราะเป็นรอบของมันแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่หยุดเลยครับ นะครับช่วงกลางเดือนมกรากุมภาเนี่ยก็โป้งเดียวขึ้นไปเลยตอนนี้14นะครับ US ดอลลาร์34 เซนต์ new high ในรอบ7ปี เนี่ยตัวยืนยันครับต้องเอาข้อมูลแบบนี้กันมาดูฮะดูข่าวแล้วต้องไปหาข้อมูลกันมา เตรียมตัวครับเราเจอสถานการณ์แน่ นะครับเพราะถามว่าทำไมข้าวถึงแพงนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะเอาแบบว่าตั้งราคาขายในประเทศแพงเลยแต่ถ้าข้าวแพง ข้าวนอกต่างประเทศแพงแล้ว ผู้ผลิตในประเทศอ่ะก็จะต้องส่งออกข้าวไง ก็ส่งออกมาได้กำไรมากกว่าไงแล้วบาทอ่อนด้วยไงครับ นึกภาพออกไหม ทีนี้พอเขาเรียกว่า supply ไม่มี supply ไม่มีในประเทศมันก็ต้องขึ้นราคาในประเทศมันต้องขึ้นมันเป็นกลไกตลาดแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังนิดหนึ่ง นะครับนอกจากจะสืบหาตอนนี้นะครับแหล่งขายไก่ไก่แล้วเนี่ยต้องสืบหา นะครับ แหล่งซื้อข้าวเนี่ยถ้าดีๆก็สั่งได้ครับ ไม่ใช่สั่งที่ผมนะเดี๋ยวนี้มันมีหมดนะเล็งไว้ก่อนครับ นะครับเพราะข้าวก็5กิโลก็อยู่ได้หลายวันอยู่ นะครับไอ้ถุงที่เราไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคุณผู้ชมกับผมก็ไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ซื้อกันนะครับก็เพราะคุณผู้ชมกับผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็คงไม่ปลูกข้าวแล้วซื้อข้าวกินถูกไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังนะ หน่วยที่เล็กที่สุดของข้าวที่ขายโดยไม่ต้องหุงเนี่ยเขาเรียกว่านึ่งข้าวถูกไหมครับ5บาทเนี่ยมันขึ้นมาก่อนหน้านี้เป็น6บาทจำได้ไหมครับแล้ว7บาท คอยดูให้เหนื่อยข้าวหอมมะลิธรรมดาที่เคยขาย5บาทอาจจะเบิ้ลก็ได้ นะครับอาจจะเบิ้ลก็ได้เป็นนะครับอาจจะเป็นแบบ10บาทก็ได้ เพราะตั้งแต่ ช่วงนะครับตุลาปีที่แล้วเนี่ย10เหรียญขึ้นมา14เหรียญเนี่ย 40% นะครับ 40% นะครับปี2018เองเนี่ยนะครับจริงๆอ่ะเนี่ย14เหรียญ10เหรียญนี่ก็ต้องปี2019ตีปีกว่าๆ 40% ครับเนี่ย future ใครดูตลาด future ที่เป็นเมืองนอกอยู่นี่ดูตลาดพวกนี้ด้วยกำลังมา เนี่ยวันนี้นอกเรื่องนิดนึงแต่มันกระทบกับชีวิตเราแน่นอนครับคุณผู้ชม ครับอ่ะไปต่อก็สาเหตุหลักๆคืออะไรเห็นไหมการติดเชื้อยังมีมากขึ้นกว่าเดิมติดไปแล้วทั้งโลกนี่เห็นไหมครับเผลอๆถ้าเป็นอย่างเงี้ยอาทิตย์นี้2ล้านเห็นนะผู้ติดเชื้อทั้งโลกนะ 1,426,000 คน รายใหม่ปีวันเมื่อวาน 80,000 อเมริกามากสุดนะติดเกือบ 30,000 คนนะผู้ติดเชื้อรายใหม่เสียชีวิตก็มากสุดเกือบ 2,000 คน เดี๋ยวสหรัฐจะ 400,000 ไปแล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมาทุกวันเนี่ยที่น่าถ้าเราแยกได้คือประคองตลาดหุ้นนะ ประคองตลาดหุ้นซะมากกว่า ประคองฐานเสียงเห็นไหมถ้าคิดในมุมไอ้ hidden agenda ประคองฐานเสียง อย่าให้ฐานเสียงได้รับผลกระทบ เพราะตัวเองต้องการจะกลับมา มีใครต้องนักการเมืองก็ต้องการจะกลับมามีอำนาจมาเป็นประธานาธิบดีเสมอเนี่ยการเมืองโลกมันเล่นกันอย่างนี้ แล้วผมย้ำเสมอถ้าคุณเข้าใจการเมืองโลกการเมืองในประเทศคุณจะเข้าใจเองเพราะเป็นโมเดลที่แบบ copy paste ง่ายๆเขาทำยังไงเดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนั้นแค่นั้นเอง นะครับผลกระทบยังคงมีอยู่ แล้วตอนนี้เนี่ยคุณจะเข้าใจต่อไปว่าตลาดหุ้นที่ลงมานะครับที่ขายกันมา cash เอาไปลงตรงไหนเห็นยังเห็นไหมเขาไปลงที่ถ้าจะลงทุนจริงๆเขาไปที่ safe haven ทองคำ US dollar และไปเรื่องของกินของใช้ นะครับมันไม่ใช่เพราะข้าวนะมัน soybean corn ข้าวโพดพวกนี้จำเป็นที่จะเป็นอาหารโลกนั้น นะครับ พวกนี้จะขึ้นหมด ดูดีๆนิดหนึ่ง แต่ตัวป่วนเนี่ย soybean ระวังนะครับไปเทรด soybean อยู่ในตัวนี้แบบว่า ผันผวนรับไรจริงๆก็ผันผวนนะครับแต่มันมี seasoning ของมันอยู่แค่นั้น นะครับเพราะนั้นเองเนี่ยราคาล่าสุด 9:54 น.เนี่ยถ้าโดยปกติใครที่ตามกันมาเนี่ยนะครับดู YouTube วิเคราะห์นะครับลูกค้าซีรีส์เองก็จะเห็นนะผมจะชี้ให้ดูทุกครั้งปกติราคาสมาคมเนี่ย เวลาเปิดมาแล้วมาเทียบกับทองออนไลน์เนี่ยโดยปกตินะจะแพงกว่าทองออนไลน์เพราะทองออนไลน์จะขายให้ถูกกว่า นะครับและถ้าเมื่อไหร่ราคาสมาคมปรับถูกกว่าทองออนไลน์เนี่ยวันนั้นนะครับคิดไว้เลยครับมีคนอยากขาย มีคนอยากขายเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องแบบว่ากักราคาไว้หน่อยเห็นไหมฮะแต่ถ้าเป็นทองออนไลน์มันก็ขายราคาแบบอ่ะ 25,200 แบบ2เกือบ100 บาทที่ต่างกันอยู่ ส่วนต่างเท่าไหร่130 ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น130ยังพอไหว บ่ายๆ120นะเย็นๆ100นึงได้ไหมเนี่ยยังพอไหวอยู่อ่ะ100นึงอ่ะ120 103อย่างเงี้ย104ไม่เอา105ไม่ไหวแล้วกว้างเกินไป108หยุดเลยฮะ เห็นไหมครับเนี่ยถ้าแบกถ้ารออีกสักหน่อยเนี่ยแล้วบาทที่อ่อน spot เนี่ยปรับตัวขึ้นอีกหน่อยเนี่ยยังไงก็ต้องประกาศมา 25,400 เนี่ยเราหยุดไว้นิดนึงถ้าใครใช้ราคาสมาคมในการที่จะต้องการขายวันนี้ 25,250 เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามีกำไรแล้วเนี่ยถ้าใช้ราคาสมาคม นะครับนี่ก็คือว่าจุดของมันที่เราจะได้เห็นได้ดูต่อ นะครับว่าอ๋อเนี่ยเป็นเคล็ดลับแล้วกันเวลาดูราคา นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ถ่าง200เหมือนเดิมแต่โดนแบบมีแรงขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเปิดมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ดีก็ใช้ราคาทองออนไลน์ mark ไว้ดีกว่า นะครับนี่คือบอกไว้เสมอเดี๋ยวไว้ในช่วงปกติเราค่อยกลับมาดูกัน ว่าจริงๆแล้วราคาจะแพงกว่าจริงไหมถูกไหม นะครับอ่ะไปต่อ นะครับเมื่อตะกี้นะครับสรุปภาพเห็นไหมครับ US ดอลลาร์ นะครับจริงๆแนวโน้มคือแข็งค่า ทองก็ขึ้นมาเนี่ย safe haven ตลาดหุ้นที่ขึ้นมาก็ระยะสั้น นะครับที่ขายกันมาก่อนหน้านี้ก็เพื่อที่จะเข้าพวก safe haven กับเนี่ย commodity ก็คือสินค้าใช้แล้วหมดไป พวกข้าวมันต้องกินก่อนไม่มีข้าวกินแล้วจะไปลงทุนยังไง ไม่มีชีวิต SPDR ก็ซื้อเพิ่มมาตันหนึ่งเล็กๆ985 ตัน เห็นไหม นี่ราคาที่ทางเนี่ยต้องแบบว่า มันก็เหมือนกับว่าเสียเปรียบอยู่อะถ้าใครใช้ราคาแบบทองสมาคมก็ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกัน สิ่งหนึ่งในการแก้ปัญหาได้นะครับในการแก้ปัญหาได้ก็คือเหมือนว่าต้องหยุดนะต้องหยุดซื้อ นะครับต้องหยุดซื้อเพราะอย่างนี้เสียเปรียบถือไว้ได้ไหมถือได้ฮะ คือผมได้ยินข่าวมาด้วยแหละเขาบอกว่าแบงก์ชาติรัสเซีย นะครับก็เหมือนทำตัวที่เราคุยกันหยุดซื้อไม่ซื้อละ แต่ข่าวที่ได้ยินมันต้องเช็ค นะครับถ้าเป็นหน่วยงานพวกภาครัฐหรือหน่วยงานราชการในบ้านเราพวกนี้มันจะมีประกาศเสมอ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อตามข่าว มาเช็คเลยที่หน้าเว็บเนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปเช็คได้เลยครับแบงก์ชาติรัสเซีย Bank of Russia แล้วพิมพ์เลย Bank of Russia suspend gold จริงไหมหยุดซื้อจริงไหมพอ search เข้าไปคุณจะเจอครับเฮ้ยมีประกาศด้วยครับเห็นไหมฮะเนี่ยแบบเนี้ยเราต้องยืนยันกันแบบนี้ไม่ใช่เอาข่าวมาถ้าเป็นหน่วยงานราชการอย่างเงี้ย คลิกเข้าไปอ่าน นะครับก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่1 เมษายนเนี่ยแบงก์รัสเซียเนี่ยจะ suspend purchase of gold in domestic bullion market ไม่ซื้อหยุดซื้อเห็นไหมก็ทำตัวแบบนี้เป็นอย่างนี้เลยครับ ก็ถามว่าทำไมก็สเปรดมันเยอะเสียเปรียบมันจะซื้อทำไม อีกอย่างหนึ่งนะเขาซื้อมาเยอะแล้วด้วย เขาซื้อมาเฉพาะมีทองสำรองอยู่ในคลังนะตัวเลขไม่ผิดเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะ18 19หรือ 20% ของ GDP แล้วนะฮะ ซื้อแบบว่าซื้อถล่มทลายจริงๆแต่อย่างที่ได้เรียนกับ คุณผู้ชมไปเมื่อเช้าเนี่ยที่พอดแคสต์รวยครับ นะครับมีน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติเยอะ เนี่ยลองดูกาตาร์ลองดูซาอุลองดูพวก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประเทศเนื้อที่ขนาดนั้นเล็กๆขนาดนั้น เอาก๊าซขึ้นมาขายเอาน้ำมันขึ้นมาขายรวยเละแล้วรัสเซียพื้นที่ขนาดไหนมีน้ำมันมากขนาดไหนเห็นไหมฮะ มันก็ไม่ต้องคุยว่ามีตังขนาดไหนสำรองทองคำลูกเดียวเลย ครับ เนี่ยผิดกันหมดเลยนะเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นสงครามสมัยก่อนเนี่ยเป็นสงครามเย็นสำรองอาวุธนะ แต่สมัยนี้อาวุธก็คือพวกเนี่ยเขาเล่นกันใหม่เป็นสงครามการค้าแทนเนี่ยทำสงครามกัน แต่คงได้รับบทเรียนด้วยแหละสมัยก่อนเนี่ยโดนอเมริกาเนี่ยป่วนค่าเงินไปจนแบบว่าแทบจะล้มละลายแต่กลับมาได้จริงๆก็เก่ง แต่เห็นไหมตอนนี้รายใหญ่ไม่เอาละหยุดซื้อไปแล้วหยุดซื้อมา7 วันแล้วนะเนี่ยเห็นไหม ไม่เอาละ นะครับเพราะราคามันแบบว่าผันผวนขนาดนี้แต่สิ่งหนึ่งนะ ที่เขาหยุดซื้อมันสื่อได้ว่านะมันสื่อได้ว่า1นะครับทองมันแพง แพงไม่พอนะครับมันถ่างออก ถูกไหมฮะแต่เขาไม่ได้บอกว่าจะขายนะต้องตามดูต่อฮะประกาศยังไงแต่เขาไม่ประกาศหรอกเขาจะเป็นยอดของเขาต้องไปดู ว่าสรุปแล้วเป็นยังไงต่อแต่สถานการณ์ตอนนี้คือสเปรดมันกว้างมาก นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้า100 100นิดๆอย่างเงี้ยยังพอไหวแต่200ก็ลำบาก ทีนี้จะทำยังไงต่อนะครับสมมุติว่าระหว่างวันทองออนไลน์มันหุบเข้ามาท่านที่อยู่ตลาดเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นสปอตเนี่ยเจอแนวรับเนี่ยก็โซนนี้1645 1645บวกลบตรงนี้ก็เก็บของทยอยสะสมไปได้ครับหลุดลงมาเนี่ยตามแนวรับฮะตามแนวรับตามแนวรับไม่ต้องรีบแบบว่าลงมาแถวแถวไม่ใช่แนวรับเนี่ยกลัวมันขึ้นไม่ต้องกลัว แนวรับที่แข็งแข็งเนี่ย1575 1,600เนี่ย 1,620อย่างเงี้ย สะสมตรงนี้ถ้าปรับตัวขึ้นไปก่อนขายทำกำไรเห็นไหมครับกึ่งกลางเนี่ยกรอบเนี่ยกรอบให้เมื่อวานตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหมครับ กรอบนี้ถ้าขึ้นมากึ่งกลางเนี่ยแถวนี้ก็ขายทำกำไรขึ้นไปชนเนี่ยค่อยว่ากันนะอ่อนตัวลงมาก็ซื้อเนี่ยมันน่าจะไซด์เวย์ในกรอบตรงนี้ ถ้านะครับสถานการณ์ยังดีอยู่ก็ยังดีอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่ากำลังซื้อที่หดหายไป ของรัสเซียเนี่ยตลาดจะตอบสนองยังไงลงมาเล่นกรอบล่างไหมรายใหญ่หายไปแล้วหรือนะครับเปิดโอกาสให้คนที่บอกว่าธนาคารแห่งชาติรัสเซียซื้อแล้ว คนอื่นประกาศด้วยไหมก็ยังนะตุรกีเนี่ยพวกซื้อเยอะจีนเนี่ยพวกซื้อเยอะเห็นไหมอินเดียพวกซื้อเยอะอย่างเงี้ยหยุดไหม ถ้าไม่หยุดก็ไปต่อเหมือนกันนะหยุดซื้อไหมถ้าไม่หยุดก็คือพวกนี้ยังน้อยนะสะสมน้อยนะครับจีนกับเมื่อเทียบรัสเซีย อินเดียเมื่อเทียบรัสเซียพวกนี้ครับ ถูกไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบเป็นเงินไทยเห็นไหมเมื่อวานอ่อนมาวันนี้กลับขึ้นแล้ว 25,600 เนี่ยแพงกว่านี้เนี่ย 25,800 ถ้าได้เห็นบาทอ่อนปรับตัวขึ้นไป 26,000 26,200 เนี่ยสมมุติเนี่ยขายทำกำไรได้แล้วแต่พอใจตรงไหนอ่อนตัวลงมาต่ำกว่านะ 25,400 เนี่ย นะครับค่อยๆสะสมไว้เหมือนเดิม นะครับแต่ก็เผื่อไว้บ้างเผื่อมันลงมาเล่นกรอบล่างคือเผื่อกระสุนไว้ไม่ใช่เอาหมดแล้วมีทอง มีความสามารถในการซื้อทอง100 บาทซื้อมันหมดเลย100 บาท แบบนั้นมันเสี่ยงเกินไปแล้วมันไม่ใช่มีกลยุทธ์มวยวัดนะครับ เล่นแบบมวยวัดไป เผื่อไว้บ้างเผื่อ นะครับราคาปรับตัวเราเล่นกรอบล่างลงมาซื้อกรอบล่างต้นทุนตัวนี้ต้นทุนตัวนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยมันอยู่ราวๆนี้กึ่งกลางใช่ไหมถ้ามันเหนือกึ่งกลางขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเราก็ออกตัวได้มีกำไรอยู่ เนี่ยต้องเล่นเป็นกลยุทธ์แบบนี้แล้วจุดเฉลี่ยก็มีเหมือนเดิมยังใช้จุดเดิมอยู่ นะครับยังใช้แนวรับแนวต้านแนวไฟโบอยู่จะตีได้ถูกก็ต้องนับ Elliott Wave ให้เป็น นะครับสำหรับใครที่ศึกษาอยู่ก็เนี่ยครับต้องเป็นคู่กันพยายามที่จะให้คุณผู้ชมมา ไปศึกษาแล้วก็ นะครับลองทำดูด้วย นะครับ 25,400 ให้ต่ำกว่านี้ครับ นะครับราคาที่ควรจะเป็นแบบว่าแล้วให้ดีอ่ะ 25,300 25,200 ลงมาเนี่ยเก็บ แต่ถ้าขึ้นไปมีของไว้ก็สบายแล้วฮะ 25,800 25,600 มากกว่านั้นเนี่ยขายเนี่ยแนวกลางๆอย่างเงี้ยเห็นไหม นะฮะขึ้นนะครับว่ามีแรงขายไหมถ้าไม่มีแรงขายขึ้นแบบแรงๆเลยเนี่ย 26,500 ไหมแบบอย่างเงี้ยแต่มันคือช่วงนี้มัน ยังไงอ่ะ มันห่างไง นะครับมันห่างซะขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะโดนกดสักขนาดไหนแต่สมมุติว่านะครับเหมือนว่าออนไลน์มันมีขยับนะครับต่ำกว่า100ในช่วงกลางคืน3 ทุ่ม 4 ทุ่มอย่างเงี้ยลองดูราคานิดนึงในช่วงกลางคืนถ้ากลางวันยังไม่หุบลงนะ แต่ก่อนไปช่วงนั้นเนี่ยช่วงบ่ายต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสมาคมเนี่ย นะประกาศกันเยอะแน่นอนนะครับเพราะยังไงเดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาอัปเดตอีกทีนึงเพราะตอนนี้ผมเพิ่มช่วงบ่ายให้ละ นะครับเป็นวิเคราะห์ราคาช่วงบ่ายไปเลยนะครับเผื่อไปต่อในช่วงค่ำเพราะราคาผันผวนขนาดนี้จะเอายังไงต่อระหว่างวัน เช้าไปถึงบ่ายถ้าขึ้นมาก่อนขายอ่อนตัวลงมาเหมือนเดิมครับซื้อกลยุทธ์ยังไม่เปลี่ยนสถานการณ์ยังดีอยู่สำหรับราคาทองคำครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองในรอบเช้าและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ราคาทองในรอบบ่าย นะครับช่วงนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ